สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน วันนี้มานอนบ้านแม่ย่าจ้ะพี่น้อง มานอนบ้านยายไอ้ใหม่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดข่อยไอ้ใหม่เราก็เลยมารับไป เดี๋ยวไปเว้าไกลแล้วก่อนเราสิอยากไล่ เรากำลังเฮ็ดอันนี้เราอยู่ ไอ้ใหม่เราก็เลยไปรับมาเยี่ยมครอบครัวเราอยู่นี่เนาะ เพราะว่าเขาบ่ได้อยู่นำพักนำกันนะพี่น้อง นี่ละบ้านยายเนาะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้
Here. Your
ฮะ ยายเราอยู่กับแม่เราจ้ะพี่น้อง ยายใหม่อยู่กับแม่เราสองคนสองเฒ่าอยู่นำกัน เราบ่มีผัวจ้ะ เราโสดทั้งคู่เลยนะตอนนี้ ยายเราก็อายุเท่าใดล่ะ 80 87 88พี่น้อง 88แต่ว่าแม่ใหม่อายุประมาณ67ปีนี่เราออกมาแล้วล่ะยายเรา แต่เราแข็งแรงเด้พี่น้อง เราแข็งแรงเราแบบสายตาก็โอเคย่างได้แบบทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าเราเฮ็ดอิหยังเนาะ เนี่ยยายเราสายตาดีพี่น้องนี่ เราสิตัดเสื้อผ้า เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อข่อยสิจับ อาจจะถ่ายไกลบ่ได้นี่พี่น้อง เป็นชุดเด็กน้อยน่ารักเนี่ย เราสิตัดไปบริจาคจ้ะ นี่ล่ะเราเฮ็ดอันนี้ล่ะแต่ละมื้อละเว็นเนี่ย งามงามค่ะ เรานั่งอยู่ในห้องเราเบิดมื้อเบิดเว็นนี่เราสิมัก เราสิเย็บเสื้อผ้า น่ารักปะ เป็นชุดกระโปรงเด็กน้อยนะ ของเด็กน้อย ข้อยตั้งกล้องบ่ได้พี่น้องว่าก็สิ น่ารัก แล้วว่าเราสิเฮ็ด150 150แบบแต่ละอย่างอ่ะ150โตต่อปีนะพี่น้อง โดยขออภัยด้วยพี่น้องกล้องก็อาจจะเป็นสั่นๆเนี่ย อันนี้คือว่าเราเฮ็ดไปบริจาคเด้เราบ่ได้เฮ็ดขายเด้ เฮ็ดไปบริจาคให้เด็กแบบว่า เด็กที่เขาเอิ้นหยังไงเด็กยากไร้นะพี่น้องเห็นอันเราสิโพสต์ลงใน Facebook ลงอิหยังนี่ นี่เราเฮ็ดเองเลยนี่ ขนาดเราอายุหลายปานนี้สายตาเราก็ยังดีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
Okay, Ned, let's activate your phone now.
อันนี้สิเป็นกางเกง
You can turn that light on if you want to.
เพิ่นว่ากางเกงมันเฮ็ดง่ายเพิ่นว่า กางเกงมันเฮ็ดง่ายกว่าเสื้อแล้วก็จะเฮ็ดได้ไวแหน่
I'm gonna go smoke first.
The beans are done.
What's this?
That's the ham hock.
อันนี้เป็นตาฮักพี่น้องนี่เป็นกางเกงผู้หญิงแต่
Look,
ว่าขายังบ่ได้แล้ว
what you cannot use.
Yeah, you can.
Next time you want ham hock, no,
You can eat the inside of it too.
you can't.
Yeah, you can.
Next time you buy ham hock, buy ham.
น่ารักเด้พี่น้องเบิ่งแหน่
And it's a lot cheaper.
They sell them in those packages.
Not very much at all.
ว่า
You get almost no meat on these.
Well, it's supposed to add the flavor to the beans.
สุดยอด เลยพี่น้อง
There's still meat in there.
ค่ะ
No, there's not.
ข้อยอยากมาเรียนกับ
You can all the cartilage, you can
เลาอยู่เดะถ้า ข้อย มี จักร
cut that off and give it to the dog. He'd love it.
ถ้ามีเวลา
Just don't cut yourself. Use a fork and a spoon.
Go for it.
น่ารัก น่ารักแฮงพี่น้อง เฮ็ดไปบริจาคให้เด็กเด็กกำพร้านะพี่น้องเด็กที่ว่ายากไร้นะ เอาไปบริจาคบัดทีนี้ ข้อยก็เลยถามเลาว่า เอา เงินแบบว่า ผ้าน่ะที่ซื้อมาตัดน่ะ ได้ เอาเงินเจ้าของหรือว่าเขาให้มาเลาก็ว่าส่วนหนึ่งเขาให้ผ้ามาว่าจั่งซี้ส่วนหนึ่งแต่ว่าเขาบ่ได้ให้เงินดอกเขาส่วนมากเขาจะให้ผ้ามา ให้ผ้าแล้วก็เลาก็มาตัดแล้วก็ค่ะบางครั้งเลาก็ไปซื้อผ้าแบบมาตัดเย็บเองนะพี่น้องมันบ่แพงผู้ลางคนเลาก็บริจาคผ้ามาให้เลาตัดบัดทีนี้ แบบว่าผ้าแบบปลอกหมอนจั่งซี้ปลอกหมอนเก่าแต่ว่ามันก็ยังใหม่ๆอยู่เอามาตัดเย็บก็ได้แปลงสภาพได้นะพี่น้องนั่นล่ะ เลาเฮ็ดแบบนี้แต่ละมื้อแต่ละมื้อเลามีความสุขของเลาเลาว่าจั่งซี้ เฮ็ด เลาเฮ็ดหลายปีแล้วพี่น้องเลาเฮ็ดแบบนี้เลาก็สิส่งไปบริจาคก็จะอยู่เมืองอยู่ ไทเลอร์เนาะเลาสิไปไทเลอร์แล้วก็สิมีคนมารับเอาคล้ายๆว่ามันสิมีคนแบบว่าทำหน้าที่ตรงนี้นะพี่น้องมารับเอาแล้วส่งออก50ประเทศค่ะ ส่งออกเสื้อผ้าซุมนี้50ประเทศแล้วก็สิมีคนมารับเอาแล้วก็ส่งไปเครื่องบินให้ส่งทางก็มันสิมีแบบพวกศูนย์พวกทำงานอยู่ด้านนี้อยู่หั้นนะเขามารับเอาผ้ากับเลาไปส่งออกไปนะพี่น้องนั่นล่ะ เลาเฮ็ดอันนี้แต่ละมื้อละวันเนาะ เลาก็โพสต์ลงเฟซลงหยังเลาอะนะเลามีความสุขนะพี่น้อง เลาสิได้บุญหลายอยู่ข้อยว่าแบบว่าเลาเฮ็ดเพื่อเด็กกำพร้าเด็กยากไร้เนาะ
A different plan and start paying for a phone monthly.
จ๊ะเอ๋ เห็นรถบ่ได้เด้พี่น้อง เห็นรถละเห่าโลด เนี่ย เห่าแล่นนำรถ จั่งใดจั่งซี้ยังวะ <laughs> แต่ว่าเห็นคนน่ะมักเด้ เห็นคนน่ะดีใจหาวดองๆ เห็นผู้ใดคือกัน แต่ว่าถ้าเห็นรถ หรือว่าเห็นรถผ่านจั่งซี้นะ แล้วก็เห็นม้านี่ ม้าอยู่อั่น ป้าเพิ่นเลี้ยงอะนะ ป้าไอ้ไม้เลี้ยงม้าแล้วก็แมว น้องสิบ่มัก สิเห่า สิแบบอยากต่อสู้นะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่ล่ะบรรยากาศก็เคยถ่ายเบิ่งแล้วเนาะ บรรยากาศข้างบ้านแม่ย่า บรรยากาศดีดีจ้ะ มื้อนี้บ่ร้อนแล้วก็บ่หนาว เบิ่งบ้านหลังนั้นเขาเจ้ามีอาชีพฟาร์ม อาจจะรับจ้างเนาะ แนมเบิ่งเพราะว่ารถหลายแฮง เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่น่ะ เป็นพวกรถไถรถอะนะ บ้านหลังน่ะ บักหลายคันหนึ่งเด้ อาจจะรับจ้างเฮ็ดฟาร์ม พวกไถเก็บเกี่ยวนะพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้น่ะ อยู่นี่รัฐเท็กซัสเนาะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าจะเห็นบ่ มีอาชีพเฮ็ดฟาร์ม ทำฟาร์ม แล้วก็ถ้าพวกบ่ได้มีฟาร์มก็อยู่จั่งซี้พี่น้อง อยู่แบบคือแม่ย่าข้อยนี่ล่ะ อยู่บ้านซื่อๆจั่งซี้ คือแบบอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่แถวนี้ ถ้าสิไปเฮ็ดงานนี่ก็ต้องขับรถประมาณ 20-30 นาทีนะพี่น้อง ฮอดหม้องเฮ็ดงานน่ะนะ แต่ว่าจากบ้านแม่ย่าไปเรือนข้อย ไปหม้องข้อยเฮ็ดงานน่ะ ชั่วโมงหนึ่งค่ะ แต่กี้น่ะหม้องข้อยเฮ็ดงานอยู่วอลมาร์ทจั่งซี้น่ะ จากนี่ไปประมาณ 25 นาทีฮอด
Don't videotape me.
อากาศดีดี
I need to shave.
<laughs>
I'm not beautiful yet.
ย้านแต่บ่งาม <laughs>
I'm gonna bring him in a minute.
โอ้พี่น้องขออภัยเด้อเสียงลม ลมแฮงแฮงแม่ย่านี่เราจะเอาอันลูกี้เข้าไปในเรือนแล้ว เอามาไว้โดนล่ะพี่น้อง เลี้ยงหมาดีดีตัวเพิ่น แถวนี้น่ะเขาเจ้าจะอันนั้นพี่น้องเขาเจ้าจะ เดี๋ยวพากูย่างเบิ่งพู้น เขาเจ้าจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายค่ะ เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ แล้วก็เลี้ยงอิหยังแหน่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงม้านะพี่น้องแถวนี้นะแล้วก็เฮ็ดการเกษตร ปลูก ผักแล้วก็เป็นพวกบักอื้อบักแตงโมนะพี่น้อง แถวเนี่ยนะแต่ว่าแถวๆนี้เขาเจ้าบ่ค่อยปลูกกันดอกแต่พูดถึงว่ารัฐนี้ว่าซั่นเถาะ แต่ว่าเขาจะปลูกกันเนี่ยอีกโซนหนึ่งแต่แถวนี้เขาจะเจ้าก็จะเลี้ยงส่วนมากเขาเจ้าจะเลี้ยงงัวเลี้ยงแพะเนี่ย แต่แม่ย่าข่อยเลาบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเพราะว่าเลาเนี่ยอยู่แต่เรือนอยู่บ้านซื่อๆว่าซั่นเถาะ แล้วบ้านนี้ ที่กว้างๆจั่งซี้เขาเจ้าบ่ปลูกผักเดะเขาเจ้าจะปลูกใส่ในกระถางแบบนั้น นะใส่ในกระถางเห็นบ่กระถางแบบนั้น เขาเจ้าบ่ปลูกคือบ้านเราถ้าเป็นบ้านเราเนาะปลูกหมดเนาะแถวนี้เนาะ บ้านเขามันอาจจะปลูกบ่ได้ก็บ่รู้คือกันพี่น้องมีแต่เลาซื้อแบบกระถางมาปลูกอะนะ ซื้อกระถางมาปลูกเอาบัดทีนี้พอหน้าหนาวมามันก็ตายพี่น้อง น่ะจะเป็นธงชาติเดี๋ยวบ่เห็นบ่เหลื่อมตา เดี๋ยวเด้ออันนั้นจะเป็นธงชาติรัฐเท็กซัสพี่น้องประเทศเขาน่ะ จะมีอยู่สองธงชาติ เป็นธงชาติของอเมริกาแล้วก็ธงชาติของรัฐ ของรัฐอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเขาเจ้าส่วนมากเนาะ ส่วนมากที่คนเห็นว่าเป็นหยังคือมีสองธงชาตินะเขาเจ้าจะติดมีสองธงเนาะแต่ว่าเรือนแม่ย่าเลา มีธงเดียว <laughs> เอาติดธงเดียว เห็นบ่รถนอน แม่ย่าว่าเขามาซื้อที่แล้วเขาจะปลูกบ้านนะ เขาจะปลูกบ้านอยู่แถวนั้นเขาอาจจะนอนอยู่นั่นน่ะพี่น้อง นอนแล้วก็ปลูกบ้าน หม้องนั้น ผุนขั้นหนึ่ง อากาศดีพี่น้องวันนี้อากาศดีแฮง บ้านหลังนั่นเขาเจ้าเลี้ยงแพะนะพี่น้องนะเห็นบ่นะหลังนะ เพื่อนบ้านเลี้ยงแพะ ประมาณ 4-5 โตวนี่ล่ะ มันสิออกมาย่างกินหญ้าแถวๆนี้แล้วเขาสิปล่อยออกมากินหญ้า ข้างหน้าสิเป็นถนนน้อยๆลัดไปออกไปลัดออกไปถนนใหญ่เห็นบ่รถแล่นผ่าน อยากกินตำบักหุ่งเด้เอาสาดมาปูนั่งกินตำบักหุ่งอยู่อั่น หม้องแถวๆนี้ก็สิมีความสุขหลายพี่น้อง กินตำบักหุ่งกินข้าวปุ้น อู้ผม คลิปนี้ก็ซ้ำเลยนะคะพบกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ